บอกเลยครับว่าโลกฟุตบอลอะไรต่างๆมันก็ไม่แน่นอน ล่าสุดเซร์คิโอ รามอสครับประกาศอำลาทีมชาติสเปนเป็นที่เรียบร้อย เขาไม่ได้เป็นตัวเลือกของทีมชาติสเปนอีกต่อไปเซร์คิโอ รามอสยอดปราการหลังตัวเก่าของปารีสแซงต์แชร์แมงครับประกาศอำลาทีมชาติสเปนเป็นที่เรียบร้อย หลังเจ้าตัวออกมาเปิดเผยว่าตัวเขาเองเนี่ยได้รับคำยืนยันจากหลุยส์เดลาฟวนเต้แล้วว่าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมของทีมชาติสเปนอีกต่อไป เซนเตอร์แบ็กในวัย 36 ปีอย่างรามอสรับใช้ทีมชาติสเปนมาอย่างยาวนานถึง 17 ปี เป็นเจ้าของสถิติลงเล่นให้ทีมชาติสเปนมากที่สุด 180 นัด ทำได้ 23 ประตู คว้าแชมป์ยุโรป 2 สมัยในปี 2008 กับ 2012 ฟุตบอลโลกอีก 1 สมัยในปี 2010 เราต้องบอกเลยว่าเซร์คิโอ รามอสคนนี้ได้ออกมาประกาศยุติบทบาทของตัวเองในทีมชาติสเปนเป็นที่เรียบร้อย โดยเขาก็บอกว่าการตัดสินใจเกิดขึ้นหลังจากได้รับคำยืนยันจากหลุยส์เดลาฟอนเต้บอสใหญ่ทีมชาติสเปนแล้วว่าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมอีกต่อไป มาฟังสิ่งที่รามอสได้แถลงการหน่อยเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่ผมจะต้องกล่าวคำอำลาทีมชาติสเปน เมื่อเช้านี้ผมได้รับโทรศัพท์จากโค้ชซึ่งโทรมาแจ้งผมว่าผมจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเขาอีกต่อไปไม่ว่าผมจะผลงานดีแค่ไหนหรือทำอะไรในอาชีพก็ตาม มันหนักอึ้งอยู่ข้างในใจผมมันมาสุดปลายทางของถนนที่ผมหวังว่าจะยืดมันออกไปและจบได้อย่างหอมหวานเทียบเท่ากับความสำเร็จทั้งหมดที่เราได้รับจากทีมชาติสเปน ผมเชื่อโดยสัตย์จริงว่าการเดินทางครั้งนี้สมควรจบลงที่ผมเป็นคนเลือกเองหรือฟอร์มการเล่นของผมไม่ได้อยู่ในระดับที่คู่ควรกับทีมชาติของเราไม่ใช่คำถามเรื่องอายุหรือเหตุผลอื่นที่แม้ผมไม่เคยได้ยินจากหูตัวเองแต่ก็รู้สึกได้ อายุเป็นเพียงตัวเลขไม่ใช่ข้อบกพร่องไม่ใช่สิ่งที่จะเอามาวัดประสิทธิภาพหรือความสามารถ ผมรู้สึกอิจฉานักเตะอย่างโมดริชเมสซี่และเปเป้น่าเสียดายที่มันไม่ใช่แบบนั้นกับผม เพราะฟุตบอลไม่ยุติธรรมเสมอไปฟุตบอลไม่เคยเป็นแค่ฟุตบอลนั่นคือสิ่งที่ผมต้องยอมรับแม้ใจจะเศร้าแต่ก็ต้องเชิดหน้ายืนหยัดต่อไป อันนี้คือสิ่งที่รามอสแถลงการนะครับ ตอนนี้เซร์คิโอ รามอสจะมุ่งมั่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างเต็มที่ซึ่งสัญญาของเขาจะหมดลงกับปารีสหลังจบฤดูกาลนี้ ต้องติดตามครับว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของเขาจะเป็นยังไงตอนนี้เขาได้ประกาศอำลาทีมชาติสเปนเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมคิดว่ามันน่าเศร้านะครับเวลาที่เรากำลังเล่นฟุตบอลอยู่แล้วแบบว่ามีโค้ชคนนึงโทรมาบอกว่า เราไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมของเขาอีกต่อไปแล้ว พอได้ยินแบบนี้มันก็ ต้องสตันไปแป๊บหนึ่งครับ หลายคนอาจจะคิดเหมือนเซร์คิโอ รามอสแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้เขาต่อไปนะครับ ทำผลงานให้ดีที่สุดครับเซร์คิโอ รามอส